แฮ่ปล้นบ้านดีกว่า อืมใครขยับเป็นเกย์
Help me!
ปิงกระดากระดีกระกระกระดาโออามีแมนโรเนโนทามโกอุชิคัมโรอุชิโก เอ้าเฮ้ย ฉันเป็นเกย์ เอาละฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox อยู่กันใน map anime guardian เป็น map อนิเมะฝีมือคนไทยนะ นี่ ฝีมือคนไทย เป็นไง โอ้โห คุณดูสิทำได้ขนาดนี้ ไอ้ตรงนี้เป็นไรอ่ะ นี่ มีที่ใส่โค้ดด้วยนะ แต่ใส่ไม่ได้เพราะมันต้องเวลสิบ ใช่ ต้องเวลสิบ ผมเวลหนึ่งเอง
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really.
แล้วเดี๋ยว แล้วพุ่ง โอเค เดิน อันนี้เป็นอะไร อ๋อ ดู ดูดีไซน์สิ อุ้ยสวยนะ อันนี้แบบมีของ มีเซลล์ แล้วก็ gem โอเค เราจะไปดูที่หน่วย หน่วยตรงนี้ นี่นะได้ ซูบาโล ตัวอะไรซูบาโล ไม่มีหน้านะ ซูบาโล แปลไทยแปลกๆ อ๋อ นี่ไง กดไปที่เรียก มีตัวอย่าง secret แล้วก็ตัวอย่างตำนาน mythic แล้วก็ตำนานอีกตัว เป็น legend เอมิเลียกับ อันนี้เป็นตัวอะไรอ่ะ เอ่อ ไม่รู้ แล้วไม่มีบอกตัวอะไรเหรอ น้องสุ่มใช่ปะ สุ่มไป ปุ๊บ เป็นสีม่วง <laughs> แม่เหมือน map ไหนเลย แม่แบบแบบนี้ <laughs> เหมือน map ไหนนะ สุ่มแบบนี้ มันไม่น่าเหมือนแบบนั้นนะ มันไม่ค่อยลุ้นอ่ะ อ๋อ แล้วก็มีอันนี้ด้วย การันตี legend เจ็ดสิบ แล้วก็การันตี mythic สองร้อยสิบ โอ้ โอเคแป๊บนึงจะดูตัว แป๊บนึงแป๊บนึงจะดูตัว ตู้สุ่มก็จะมี ไอ้ตัวนี้เป็นอะไรอ่ะ ไคจงเหรอ ไคจู ไม่รู้ แต่เราสุ่มไปอีก สุ่มปุ๊บ สีม่วงแน่นอน ไอ้สีม่วงแน่นอน โอเค ไม่ต้องลุ้นนะรู้อยู่แล้ว โอเค เราไปดูที่กระเป๋าตรงนี้ อ้าว ไม่ใช่ ตรงนี้ นี่ อ่ะ ไม่รู้ อันนี้อิจิโกะอาหน้า โอเคหน้าเอ้ย ตีแรงอยู่นะ อันนี้ เอ้า อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ไม่มี damage อ่ะ อืม อ๋อ อันนี้เป็นตัง อ๋อ ตัวฟาร์มตัง มันคือตัวอะไรอ่ะ เอ่ม ไม่รู้ ดูฟาร์มตัง ดูที่กระเป๋า ไม่มี ดูที่ร้านค้า อ๋อ มีเติมเหรียญ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็นผล อา trade buff อ๋อ อันนี้เป็น น้ำยา โอเค แล้วที่ trade อยู่ไหนอ่ะ โอเค เราจะเล่นยังไงต่อเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ play เอ้ย เขาทำสวยนะ เขาทำกว้างแล้วมันดีนะ challenge เวลสิบห้า และตรง play next แล้วก็อย่าง shop อ๋อ coming soon อ๋อ แล้วก็มีตรง evo นี่ ตรง evo อ๋อ นี่ตรง evo เฮ้ย แบบนี้มันทำกว้างแล้วแบบมันน่าเล่นนะ เออ ทำดี ทำดีจริง อ๋อ ที่ evo ตรงนี้ ในนี้อยู่แล้ว summon ไปสี่ครั้งอ๋อมีการบอกด้วย โว้วมีการบอกแล้วที่สุ่มอยู่ไหนอะสุ่ม trade ก็ต้องตรง summon แต่ตรงไหนอะ เออแบบทำดีนะ ที่อีโวโอ้ย แต่ผมมีซอกตรงนี้ด้วยนะอ่านี่ไง ที่สุ่มเทที่สุ่ม buff นี่ไงมีอยู่หนึ่งเอาอิจิโกะไปเลย อิจิโกะไปเลยอ่ะเอา เอาแล้วอ๋ออ๋อมีอย่างนี้ โอเคอ่าแล้วเอา เอาแล้วแล้วก็เอาไอ้ตัวนี้เออ สุ่มไปเลยปุ๊บ เด่น ระระยะสิบระยะอ่า โอ้ โอ้ โอ้ศูนย์จุดหนึ่งสามร้อยเปอร์เซ็นต์ damage แล้วก็ diamond wood เงิน แล้วก็ assassin โอ้ speed บาบาบาอุ้ย ดีนะอ๋อแล้ว wood ตังค่าโอ้ buff ก็ทำสวยนะแต่ buff มันมีแค่นี้ก็ แค่นี้นี่ก็แค่นี้เนาะ <laughs> แค่นี้ดีกว่าโอเคแล้วก็ skip นี่ โอเคอ๋อแบบมันดิบๆแล้วมันผมชอบมันชอบนะแบบมันดูดิบๆอ่ะมันดูไม่ค่อยปรุงแต่งอะไรเยอะอ่ะเฮ้ยโอเคนะ โอ้เนี่ยมีหญ้าโอ้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วตรงนี้ เอ่ม เอางี้เหรอเราไปสตาร์ทก่อน อ่ะ อ่ะเอาวางไปหนึ่งแล้วก็บอก เตรียมพร้อมอ่าต้องวางตัวตังก่อนสิลืมลืม วางตัวตังก่อนใช่ตัวตังไหม ใช่ไหมอ่ะอ๋อนี่ไงตัง ใช่ไหม เอิมมันต้องระวังซูบาโลซูบาโล ซูบาโลมันตีแบบตรงเหรอ ซูบาโล ซูบาโลเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ไม่เหมือนกันเนาะโอเค มันแปลกๆอ่ะมันเหมือนเพิ่มระยะเนี่ยซูบาโล ซูบาโลอะไรเนี่ย ซูบาโล ซูบาโลมี ทำไมหน้านี้ต้องเหมือน เอ เอ เลยก็ เอ้ยมีอันนี้บอก damage เอ้ยอันนี้ดี ขายแล้วก็อันนี้ซูบาโลมันก็ดูง่ายนะ แต่เถียงว่าจะไปเหมือนเขาไม่ได้มันก็ดูง่ายจริง เออเอ้ยมีการบอกเวลาเล่น แล้วก็ทำ damage อ๋อ
Wow.
อ๋อ act หนึ่งบอกตรงนี้แล้ว coming soon อันนี้จะเป็นอะไรอะ ของช่วยเหรอ เอิม ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ up ตังก่อน up ตังผมว่าซูบาโรน่าจะไหวนะ ไหวไหมซูบาโร ไหวโอเค เออ ไปเลยอิจิโกะโอ้อิจิโกะเป็น เอ โอ อี เหรอ อิจิโกะสกาเทนโช โอ้ damage เยอะมาก damage สองร้อยแปดสกาเทนโชเอาไปอีกห้าร้อย up นะ up อีก นี่ up ไปเอ้ยโอ้ next update มีท่าใหม่ปะแล้วก็มีบอกตีสามฮิตอ๋อ ปึ๊บ อ๋อเป็น เอ โอ อี โอ้โหคูณสาม คูณสาม damage เหรอ อะไรอ่ะ คูณสามอ๋อแบบตีหลายฮิตแล้วมันคูณสาม damage ใช่ปะ อ๋อ คือตีฮิตละสามร้อยห้าสิบแล้วมันคูณสาม อ๋อ โอ้ยผมรายละเอียดมันดีนะ เออ บอกรายละเอียดมันดีอะ เออ หน้านี้ หน้านี้ หน้า หน้านี้ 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 เออ บอกทุกอย่างเลย เออ เป็นเกมแบบแนว tactic ที่ดีอะ อ๋อ มัน damage เหมือนไม่ได้ขึ้นอยู่กับเลือดมอนนะ ขึ้นอยู่กับ damage ของตัวมันเอง โว้ว ใช่ปะเพราะเลือดมอนมันเลือดนิดเดียวเอง เลือดแค่ร้อยเอง ใช่ปะเราดู อันนี้ต้องตีเยอะหน่อย อ่า ใช่ ขึ้นอยู่กับ damage ของมัน อ่า ไม่ขึ้นอยู่กับเลือดมอน ยังลงอินฟาร์มให้สบายดิ อ๋อ นี่ไง เขาบอกอย่างนี้ไง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง damage อ๋อ เขาบอกอย่างนี้เลย แล้ว <coughs> แล้วก็คูณสาม damage ระยะยี่สิบสอง cooldown หกวิ โอเค แล้วเราจะมีกี่ wave สิบห้า wave ใช่ไหม ใช่ไหม แต่ ตัวนี้ก็เก่งแล้วอ่ะ ตีพันเลยนะ damage พันเลยนะ ตัวนี้ก็เก่งแล้วอ่ะ โว้วเอ้ย เขาทำดีนะ สองอย่างนี้เขาทำดีมากเลย คือแบบ ไอ้ตรงเนี้ยไม่ซ้ำกันนะแล้วมัน เออ มันสวยอะ เออ สวยนะ แล้วตรงเนี้ย โอ้โห ไอ้นี่แบบไม่เบลออะ สวยอะ อ๋อ นี่ไงบอสมา อ๋อ บอสเป็นตัวอะไรอะ เนี่ย ผมตีพันกว่านะบอส เอาไป อ๋อ ไม่ได้ ตีพันกว่านะบอส นี่ไง โดนผมไป นี่ได้ประมาณห้าสิบ นี่เล่นไปประมาณห้านาที ครับ เป็น easy หนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ พี แต่อุ้ยเวลสี่สิบแปดแล้ว คูอิจิโกะ อู้ ไคจู โว้ พี่เล่นเก่งจังอะ มีไคจูแล้ว อันนี้ตัวสายเกาะตัวอะไรอะ อิจิโกะฮอลโล อู้ พี่ พี่เล่นเก่งอะเวลสี่สิบแปดเองพี่ อิจิโกะ อันนี้ ร่าง The Movie ใช่ปะ หรือไม่ใช่อะ ไม่รู้ ไคจูแล้วก็อันเนี้ย โอ้พี่ ฮอลโลอะพี่ โอ้ เขาทำโมเดลสวยนะ เออ